สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ อี พี ฮาลาบาลา วันนี้ Tis_Zad เรามาอ้าวผมมาผิดทาง วันนี้ Tis_Zad ผมมาที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลาอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองของผมที่มาเยือนที่นี่แล้วครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมได้ข่าวจากพี่ชายของผมว่าจะมีนกเงือกมาครับโอ้ยผมจะได้เจอนกเงือกแล้ว ซึ่งบอกก่อนเลยว่า นกเงือกชนิดนี้เนี่ยผมได้ตกหลุมรักมันไปครั้งที่แล้วครับ มันชื่อว่านกเงือกหัวแรด หัวมันเป็นสีแดงสวยมาก เดี๋ยวผมจะถ่ายมันมาให้ทุกคนดูครับ ไปครับ โอ้ตื่นเต้น โอ้ย สวัสดีพี่แบทครับ
สวัสดีครับทุกคนแฟนคลับของน้องเยน โอ้วันนี้มาไกลนะจ๊ะ
<laughs> ผม ใช่ผมจะมาบอกว่าผมอ่ะตั้งชื่อรายการถ่ายสัตว์ได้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 แล้ว ผมตั้งชื่อว่า Tis_Zad
ติดด้วยได้ไหม
<laughs> ได้ครับ ช่วงนี้เราติดสัตว์กันนะครับ กองกองไม่ไม่ตีแล้ว ยังยังไม่มาใช่ไหมพี่
ยัง
นี่เห็น location ตรงนั้นไหม มันมีต้นไทรอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายดูว่ามันมีลูกหรือเปล่า แล้วก็พี่ๆเขาบอกว่านกมันจะมาตรงนั้นเลยครับ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ข่าวอยู่วะ
ก็
เหี้ยข้างบนสุดยอดเลยมึง
เห็นปะก็เอาไอ้นี่กล้องขึ้นเลย
หาไม่เจอแล้ว ไม่เห็นแล้วผมไม่เห็นแล้ว
มาบินมาฝั่งนี้เร็วกระโดดมาหน่อย
เออเออเออเห็นแล้ว
ยังยังอยู่ครับ
มีอะไรเข้ามาทางขวา
โอ้ยกระโดดเป็นลิงเลยลูกโอ้ย
โอ้ยมุมเนี่ยข้างบนอย่างงามเลยอะมุมเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยข้างบนสวยมากมุมนี้
โอ้ย ตายแล้ว
โอ้
ดูไม่ได้
ยถ่ายรูปก่อนเถอะโอ้โห ไต่ขึ้นไปสักกิ่ง ไต่ขึ้นไปแล้วไต่ขึ้นไปเออเยี่ยมโอ้โห
นั่นแหละนั่นละนั่นละเยี่ยมลูกเยี่ยม
นี่แหละโอ้
เยี่ยม
โอ้โหโอ้โหสวยงาม
เยี่ยมลูกเยี่ยม
อันนี้กรามช้างไงครับ กรามช้าง โอ้สวยมาก หมีขอ ลงมาอีกหน่อยไหม อ้าวขึ้นไปแล้ว น่ารักอะหน้าเหมือนหมาเลย นอนไหม
โอ้แขนตกเลย แม่งเมาจัดอะคือถ้าเกิดอาการนี้เขาเรียกว่าเมา
โอ้ขามันตกสองข้างเลยนะครับ นอนไป ทุกคนพี่ๆเขาเจอ เขียวปากงุ้ม
เดี๋ยวฝั่งนู้นตัวเมีย สะพานซ้ายเห็นป่ะเปขาเปสองเส้น
ครับ
ที่เป็นเถาวัลย์ตรงนี้มันเกาะอยู่มันจะมีต้นไม้ต้นฉากหลังเป็นสีขาวไหมอยู่ขวามือของต้นไม้
ครับ ครับ อ๋อเห็นแล้วครับ
อ่า หวานไปตรงนู้นเพราะต้นไม้ต้นไม้ขาวเลย
โอ้โห
อ่าตัวเมียมันไม่มันไม่มีสีดำที่หลังที่ปีกหลัง
โอ้ โหสวยมากเลย
ให้ข้างบนมีตัวหนึ่งนะ
เฮ้ยข้างบนตัวผู้มาแล้วตัวผู้บน
มาแล้วตัวผู้ โอ้โหสวยมาก
สวยเลยเขียวปิดเลยน่ะ
โอ้
ผมยังไม่เห็นเลยพี่
มามามานี่เอา
อยู่ข้างบนนิดนึง
มองข้างบนตัวเมียนะมันจะมีเขาเนี่ย
มีมีมีเปลมีเปล
อ่ะอ่ะโอเคเห็นแล้ว
อ่ะจะคู่แล้ว
ไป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 
ไปเดี๋ยวมันกระโดด
เร็ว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 ให้มาเร็วเร็ว สวยมาก
ผมมีอะไรจะบอกครับ วันนี้ผมเจอพญาปากกว้าง ปากงุ้มเขียวปากงุ้มครั้งแรก
เขียวปักงุ้มเขียวปักงุ้มครั้งแรกได้คู่ด้วยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ต้องขอบคุณไกด์พี่เอครับ ใช่ครับได้คู่น้องเกาะติดกัน ต้องขอบคุณพี่เอครับพี่เอทำให้ผมเห็น
ยินดีครับ
เห็นเขียวปากงุ้มครั้งแรกครับ
<laughs>
อยากถ่ายมานานมากแล้ว
โอเคโอเคยินดีเยี่ยมเยี่ยม
<laughs> ขอบคุณครับ ไปครับไปลุยกันต่อครับ อยากรู้ใช่ไหมครับว่าเวลาเข้าป่ากินยังไงกินอย่างนี้ครับ ไก่มาเป็นหม้อ
ไข่มาเป็นหม้อ เนี่ย
<laughs> ไข่มาเป็นหม้อโอ้โห ใครว่าเข้าป่าแล้วลำบากครับไม่เลยครับ ผมได้ปีกมาชิ้นหนึ่ง
รออะไร
ห้าสี่สามสองกิน อือหือ
ต่อสิครับจะรออะไร
อือหือ
นั่งกินอยู่ จะได้ให้มันจบๆไป
อืม
เมื่อกี้อะสวย
กินเปล่าๆยังอร่อยครับ
ใช่
ใช่ก็ต้มดี ต้มน้ำปลาไง
อ๋อ
เฮ้ยน้ำจิ้ม
เป็น
เบตงที่ใหม่ต้องซื้อแล้วไปกินกับไข่
สี่วินาทีแค่ สี่ห้าวิ
ลวกอะลุง
อืม
ไข่ลวกเช้าอะ
ขอตัวไปกินก่อนครับ
ขอซื้อต่อพี่ได้ไหม
วันนี้ก็ไม่ได้เคลื่อนย้ายจากตรงไหนเลยครับผมก็นั่งประจำการอยู่ตรงนั้นแบบหลายชั่วโมงมากผมวันแรกแต่พี่กี่วันแล้ว
กี่วันแล้วครับ วันแรก เจ็ดวันแล้วครับ
เจ็ดวันแล้ว
เหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเฝ้าอีกพรุ่งนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันครับจะมาเฝ้าว่าจะได้สัตว์ชนิดไหนบ้างอาจจะมีซ้ำบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรมันฟินทุกครั้งที่เห็น สัตว์ชนิดต่างๆที่ซ้ำกันครับเพราะว่าแต่ละตัวเป็นสัตว์ที่หายากมาก อย่างเช่นนกเงือกไอ้นี่
ลา
ปากย่นที่หน้าสีเหลืองอ่ะ
ผักย่น อ่าผักย่น
โอ้หน้ามันชัดมาก
ผักย่น ก็ถ้ามีโอกาสพรุ่งนี้อาจจะได้เห็นชนหินนะครับ
เดี๋ยวนะรถรถจะผ่านมา โอ้ยนกเงือกชนหิน
เป็นนกเงือกที่
ถ้าเห็น ผมก็จะอินเสิร์ตให้ทุกคนดูครับแต่ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผมจะหาภาพมาแปะให้เพราะว่าจริงพี่แบทเคยถ่ายได้แล้วเดี๋ยวยืมภาพจากพี่แบท
ที่ ใช่ จ้ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เช้าวันที่สองครับ วันนี้เราก็จะ เข้าไปตลอนอีกแล้วครับ ผมจะทำการธุดงค์อีกหนึ่งครั้ง เราไม่รู้ว่าเราจะเจอสัตว์ชนิดไหนบ้างนะครับตอนนี้ผมอยู่กับ ลุงแวนครับ
ลุงแวนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับนี
สวัสดีค่รับ
ลุงแวนเป็นอาจารย์ของหลายๆท่านครับ
ครับ
แล้วก็ทริปนี้ผมก็ขอบคุณลุงแวนมากเลยครับสำหรับหมายต่างๆ
ยินดีครับผม ไปกันเราเข้าป่ากัน
<laughs> ได้ครับ ป่าที่นี่มันแน่นจังเลยนะครับ
ใช่
โอ้ มีความหลากหลายทางพันธุกรรมสูงมากเลย
เนอะป่า ชอบที่สุดเลยป่าใต้ป่าที่เนี่ย
มันเหมือนการปลูกต้นไม้มั่วๆแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้มั่ว
ใช่
ทางเดินเข้าไม้นี่โหดจัด เดินขึ้นเขาตอนเช้า ต้องพูดเบาๆเพราะเราไม่รู้ว่าสัตว์อยู่แถวนี้หรือเปล่า
เจ็ดโมงสี่สิบนะ เจ็ดโมงสี่สิบ
<sighs> จริงๆวันนี้เราจะไปเฝ้า Siamang ครับ แต่ว่า เราไม่เจอมัน Siamang ก็คือแบบ มันเหมือนชะนีมือดำตัวมันใหญ่มากนะ มันก็เหมือนคิงคองด้วย ไปเฝ้าอยู่ ประมาณเกือบสองชั่วโมงได้ครับ ก็มีเจอเจอแต่ค้างแว่น ก็เอาละ แค่เจอค้างแว่นก็เอาละครับ
ตลอดมันมองใคร ก็มองคนเดียวมองมันมอง
ไปเถอะเราไปลุยกันต่อว่าวันนี้เราจะได้สัตว์ชนิดไหนบ้าง ทุกคนได้ยินเสียงมันร้องไหม มันคือ นกเงือกหัวแรด ป่ามันทึบมากเลยครับ ไม่สามารถมองเห็นตัวน้องเลยไม่รู้ว่าตัวน้องแอบซ่อนอยู่ตรงไหน ทุกคนดูดิ ผมได้ยินเสียงเขาอยู่ตรงนั้นอ่ะ อยู่ต้น หลังพุ่มไม้เนี่ย แต่มันทึบมากเลยมองไม่เห็น เสียดายจัง โอ้ ทึบมากรกมากเลย ไม่มีช่องเลยฮะ ไม่เจอครับ เอ๊ะ ลองขับหาดูสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรอาจจะต้อง เดินทางมูฟละ Tis Zad อี พี นี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับสำหรับการติดตามและการรับชมครับหวังว่าทุกคนคงสนุกและเห็นถึงความน่ารักของน้องๆสัตว์ป่าเหล่านี้นะครับขอบคุณเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลาด้วยนะครับที่รักษาธรรมชาติอันดีงามเหล่านี้ไว้และจะมาที่นี่อีกในครั้งต่อไปครับไว้เจอกันนะครับทุกคนใน อี พี ต่อไป อี พี นี้ผมต้องเดินทางแล้ว กลับกรุงเทพกันครับ บ๊ายบาย